คุณพ่อของลูกเป็นชาวจีน ที่อพยพเข้ามาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ยังเด็กๆโดยเข้ามาอาศัยอยู่กับชาวจีนฐานะดีคนหนึ่ง ในวัยหนุ่มคุณพ่อค่อนข้างเกเร จึงออกจากบ้าน มาเป็นนักแสดง อุปกรณ์จีน คุณพ่อมักได้แสดงเป็นขุนนางจีนฝ่ายธรรมะ เพราะอะไรท่าน ถึงถูกเลือกมาทางนี้
หน้าตาดี
หน้าตาท่านใจดีถูกต้องจ้ะ แล้วก็มีเสียงไพเราะ เห็นไหมจ๊ะ มีเสียงไพเราะ ตอนเด็กๆในช่วงปิดเทอมคุณพ่อมักจะพาลูกไปอยู่กับคณะงิ้ว และลูกก็ จะสังเกตเห็นคุณพ่อนอกจากจะเล่นงิ้วแล้ว ยังเล่นอย่างอื่นอีก เล่นไพ่นกกระจอกเทศ เล่นไพ่นกกระจอก บางครั้งลูกเห็นคุณพ่อสูบบุหรี่ แล้วก็ทายาสีน้ำตาลดำลงไป แต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร จนภายหลังยังทราบว่าเป็นยาเสพติด ที่คนในคณะงิ้วมักจะสูบกัน นอกจากนั้นคุณพ่อยังดื่มสุราวันละประมาณ1 จอกเพื่อสุขภาพ และสูบบุหรี่มาจนอายุประมาณ50 ปีจึงเลิก ปี 2537 คุณหมอที่โรงพยาบาลก็บอกว่าคุณพ่อป่วยเป็นโรคไตวาย จะอยู่ได้อีกแค่6 เดือนเท่านั้น ช่วงนั้นลูกก็ได้รับการอบรมธรรมทายาทรุ่นที่20มาแล้ว จึงคิดว่า เราจะต้องช่วยคุณพ่อให้ได้ ลูกจึงแนะนำให้คุณพ่อได้ปฏิบัติธรรม ทำใจสบายๆไว้ที่ศูนย์กลางกาย แต่เนื่องจากท่านมีอายุมาก ขณะนั้นประมาณ68 ปี ประกอบกับสุขภาพไม่แข็งแรง เห็นไหมถ้าจะมานั่งตอนแก่เนี่ย จึงมักจะนั่ง หลับเป็นส่วนใหญ่ นี่ ในช่วงนั้นที่วัดพระธรรมกาย เริ่มมีการบอกข่าวบุญการสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว ลูกจึงคิดจะสร้างองค์พระจารึกชื่อ คุณพ่อ แต่เนื่องจากลูกยังเป็นนักศึกษาอยู่ มีปัจจัยไม่มากพอ ลูกจึงเก็บสะสมเงินจนครบ 1,000 บาท ซึ่งในสมัยนั้น ยังสามารถสะสมได้ จึงรีบนำไปทำบุญสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวให้คุณพ่อทันที หลังจากนั้นก็รีบไปบอกคุณพ่อทราบว่าได้สร้างองค์พระให้ท่านแล้ว แต่ดูเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อมักจะสอนลูกๆว่า เราไม่รู้ว่ามัจจุราชคือความตายนะจะมาเยือนเราเมื่อไหร่ ซึ่งตอนนั้นลูกเองก็ยังไม่รู้ว่ามัจจุราชใกล้จะมาเยือนคุณพ่อแล้ว จึงยังสร้างให้ท่านไม่เต็มองค์ ปี 38 ในช่วงที่มีการกลั่นแผ่นดินในพื้นที่สร้างมหาธรรมกายเจดีย์ ลูกก็ได้เข้ามาช่วยงานเป็นอาสาสมัครแผนกจราจร เมื่อเสร็จงานกลับมาบ้าน ก็ทราบว่าคุณพ่อเข้าโรงพยาบาล วันรุ่งขึ้นลูกจึงรีบไปที่โรงพยาบาล พบว่า คุณพ่ออาการหนักมากแล้ว มีลักษณะผอมเหมือนคนติดยา ท้องบวมคล้ายๆคนท้อง9 เดือน ปัสสาวะเองไม่ได้ ต้องมีสายยางเจาะผ่านทางท่อปัสสาวะ ตลอดเวลาสายตาท่านดูเศร้า แล้วก็มีน้ำตาไหลออกมาเป็นระยะระยะ คุณหมอเข้ามาคุยกับคุณแม่และลูกว่า คุณพ่อมีอาการติดเชื้อในท้องและไตวาย ให้เราทำใจ เพราะถึงล้างไตก็จะทำให้ครอบครัวเราลำบาก ถ้าจะให้ล้างไต เนื่องจากครอบครัวของเรานั้นไม่มีเงิน หมอจึงแนะนำให้ปล่อยคุณพ่อไว้อย่างนี้จนกว่าท่านจะหมดลม <laughs> ลูกฟังแล้วจึง แล้วรู้สึกใจหาย แต่ก็ยังไม่ท้อ เพราะถึงแม้เราจะไม่มีเงิน แต่เรามีบุญ ลูกจึงเดินไปที่ข้างเตียงของพ่อ แล้วก็นึกถึงบุญที่ได้ทำมาดีแล้ว ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน และที่จะทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคต และจึง นำพ่อนั่งสมาธิ สุดยอดคุณลูกเลย เนื่องจากท่านไม่เคยทำบุญใหญ่อะไรนอกจากบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัว ลูกจึงแนะนำให้คุณพ่อนึกอาราธนา องค์พระธรรมกายประจำตัวที่สร้างไว้ และก็น้อมเป็นนิมิตที่ศูนย์กลางกาย สักครู่ ลูกรู้สึกว่ามีองค์พระ คลุมกายของคุณพ่อไว้ คุณพ่อหยุดร้องไห้ทันที แล้วท่านก็เริ่มทำสมาธิตาม หลับตาเบาๆ โดยท่านมีความสุขมากขึ้น ต่อจากนั้นอีก20 นาทีท่านก็เสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาลูก ตอนนั้น ลูก รู้สึกดีใจมาก <laughs> ฟังต่อก่อน
ครับ
ที่ก่อนคุณพ่อจะเสียชีวิต ลูกได้แนะนำให้ท่านทำสมาธิ
อ๋อ
และให้ท่านได้นึกอนุโมทนาบุญกับบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัว ซึ่งคุณพ่อต้องนึกอนุโมทนาเพราะ พูดไม่ได้แล้ว นี่เห็นไหมลูกแก้วไปอย่างนี้แหละปลื้มใจ ช่วง7 วันหลัง พ่อตาย แม่และพี่น้องผม มานอนรวมกัน เพราะกลัวผี จนกระทั่งวันที่7ผมก็ฝันเห็นพ่อ พ่อดูหนุ่มขึ้นมากเหมือนอายุสัก20 ปี3 หาร กายที่มามีความสว่างอยู่รอบๆมองดูแล้วเย็นตา ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ ไม่มีลักษณะของคนติดยาหลงเหลืออยู่เลย ท่านยิ้มให้ผม ผมตกใจตื่น แล้วทุกคนที่นอนก็ตกใจตื่นหมด ทุกคนฝันเห็นพ่อเหมือนกันหมดเลย ไม่ได้นัดหมายเลย ผมจึงรีบชิงช่วงเอาเวลานั้น ชวนคนที่บ้านสร้างพระทั้งหมดทุกคน
โอ้สาธุ
เพราะรู้ว่าคนที่บ้านไม่เข้าใจเรื่องบุญ แต่เมื่อมีเหตุการณ์ที่ฝันเห็นพ่อพร้อมกันนี้ ทำให้ ทุกคน ได้สร้างพระเป็นของตัวเองและอุทิศให้พ่อด้วย
อ๋อ
คุณแม่ของลูกเป็นคนจีนที่มาเกิดในเมืองไทย ท่านถูกพ่อและแม่แท้ๆของท่าน คุณแม่นะ ยกให้เป็นลูกของสามีภรรยาชาวจีนคู่หนึ่งตั้งแต่เกิดได้มาไม่นาน ในวัยเด็กท่านลำบากมากเพราะต้องอยู่คุณตาที่ชอบดื่มสุราเป็นประจำ และท่านตั้งแต่งงานกับคุณพ่อตั้งแต่อายุเพียง15 ปี เนื่องจากแต่งงานและมีลูกตั้งแต่อายุน้อยจึงทำให้ท่านลำบากมากกว่าเดิม เพื่อจะเลี้ยงลูกทั้ง3 คน คุณแม่ก็แก่กว่าลูก16 ปี คุณแม่ต้องทำงานรับจ้างเย็บผ้า ต้องแบกผ้า 20-30 กิโลกรัมมาเย็บที่บ้าน
โอ้
หนักไหม30 กิโลเนี่ย
หนักครับ
และบ้านลูกตอนนั้นอยู่ในชุมชนแออัด ก็มักจะถูกไฟไหม้เพื่อไล่ที่จากนายทุนหลายครั้ง
โอ้
ทำให้ครอบครัวลูกต้องย้ายบ้านหลายครั้ง แต่ชีวิตของคุณแม่สบายขึ้นเมื่อลูกโตและทำงานได้แล้ว พี่สาวโตลูกตอนเกิด มีคนไปดูดวงให้ แล้วบอกว่า เป็นดวง ชอบกิน กินกินกินอะไร
กินสามี
กินสามีถูกต้องจ้ะ คือแต่งงานกับใครจะทำให้คนนั้นตายเร็ว หัวหน้าชั้นกลัว ได้มีคนมาสู่ขอพี่สาวหลายครั้ง แต่พอวันเดือนไปเกิดไปดูดวง ไม่มีใครยอมแต่งงานด้วยเลย เพราะกลัวก็จะต้องเสียชีวิต ปี 2545 หมอตรวจพบว่าพี่สาวป่วยเป็นมะเร็งที่ทรวงอก หมอแนะนำให้ตัดทรวงอกทิ้งเพื่อไม่ให้เนื้อร้ายขยายตัวเพราะท่านเรียนมาอย่างนั้นคุณหมอ แต่พี่สาวไม่ยอมตัดบอกว่ายอมตาย ยอมตายดีกว่ายอมตัด <laughs> ตัวลูกเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงแนะนำพี่สาว ไปปฏิบัติธรรมที่พนาวัด7 วัน และในช่วงนั้นลูกก็ได้บวชธรรมทายาทรุ่นนานาชาติ จึงได้อธิษฐานให้พี่สาวหาย ป่วยจากโรคมะเร็ง ปรากฏว่าหลังจากนั้นพี่สาวกลับไปเช็คอีกครั้งเนื้อร้ายไม่เหลืออีกเลย ตัวลูกเองก่อนเกิดแม่เคยเล่าให้ฟังว่า พ่อเนี่ยอยากได้ลูกชายไว้สืบสกุลตามความเชื่อของคนจีน จึงได้ไปขอลูกชายจากศาลเจ้าแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นลูกก็เกิดขึ้นมา เป็นผู้ชาย ตอนเด็กมีคนมาบอกแม่ว่า ลูกเกิดวันที่ดวงแข็งมากกว่าพ่อแม่ จะทำให้พ่อแม่ตายเร็ว ท่านจึงนำลูกไปยกให้เจ้าเข้าทรงที่ศาลเจ้าข้างๆบ้าน ทุกๆปีลูกต้องนำขนมบ้างเงินบ้างไปทำบุญกับศาลเจ้า แล้วก็โดนคนทรงอมน้ำมนต์ปนน้ำลายพ่นใส่หน้า และตัวเป็นประจำ คือลงทุนไปศึกษาขนาดนั้นนะ ชีวิตในวัยเด็กลูกลำบากมากเนื่องจากฐานะที่บ้านไม่ดี ต้องทำงานพิเศษในช่วงวันหยุด แต่ลูกก็เรียนดีตั้งแต่เด็กๆสำเร็จปริญญาตรีเกียรตินิยมนะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาเอก คำถาม คุณพ่อของลูกก่อนเสียชีวิตท่านรู้สึกอย่างไร จึงร้องไห้ และเมื่อให้ท่านนึกถึงบุญองค์พระ ทำไมท่านหยุดร้องไห้ และสามารถทำสมาธิได้ ถ้าลูกไม่สร้างองค์พระให้ท่านอนุโมทนาท่านจะต้องไปอยู่ภพภูมิใดครับ เข้าใจถาม คุณพ่อตายแล้วเป็นไหน อยากบอกอะไรถึงคุณแม่และลูกๆบ้าง ทำไมเราทั้งครอบครัวฝันถึงคุณพ่อพร้อมกัน คุณพ่อมาเข้าฝันจริงหรือไม่ การที่ลูกสร้างพระธรรมกายประจำตัวจารึกชื่อคุณพ่อแต่ยังไม่ครบองค์ มีผลบุญช่วยท่านเป็นอย่างไร และหากลูกสร้าง พระธรรมกายประจำตัวให้ท่านเต็มองค์ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต จะมีผลบุญต่างกันอย่างไรครับ การนึกอนุโมทนา กับการพูดอนุโมทนาจะได้รับอานิสงส์ต่างกันอย่างไร กับสาธุอนุโมทนาอันนี้อันไหน แตกต่างกันอย่างไร วิบากกรรมใดที่ทำให้คุณแม่ถูกพ่อและแม่แท้ๆของท่านยกให้เป็นลูกของคนอื่น และตั้งแต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยกับคุณพ่อที่มีอายุมากกว่าถึง2 รอบ ทำไมชีวิตของคุณแม่จึงลำบากในช่วงต้นและช่วงกลางของชีวิต แต่ก็ดีขึ้นในช่วงปลาย ต้องโดนเผาไล่ที่หลายครั้ง ปัจจุบันคุณแม่ป่วยเป็นต้อเนื้อที่ตา และต่อมน้ำตาผิดปกติ มีน้ำตาไหลออกมา เพราะวิบากกรรมใด และต้องสร้างบุญใดจึงจะแก้ไขได้ครับ พี่สาวคนโตของลูกมีวิบากกรรมใด จึงเป็นมะเร็งในทรวงอก และหายป่วยได้ด้วยบุญอะไร พี่สาวเป็นมีดวงกินสามีจริงหรือไม่ และในโลกนี้มีคนประเภทที่แต่งงานแล้วสามีต้องอายุสั้นจริงๆหรือไม่ ถ้าจริงมีวิบากกรรมเชื่อมโยงระหว่างสามีภรรยาอย่างไร ลูกเคยสร้างพระธรรมกายประจำตัวที่ประดิษฐานบนโดมแบบสะสม ซึ่งก็ยังสะสมไม่เต็มองค์จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ มีเหตุผล เนื่องจากเวลามีปัจจัยก็มีบุญอื่นที่สำคัญและมาแรงในขณะนั้น ก็จะนำปัจจัยไปทำบุญอื่นก่อนเสมอเช่นบุญทอดกฐินบุญ300,000ปลื้ม และบุญอื่นๆที่ทางวัดมี จนทำให้ยังไม่สามารถสะสมให้เต็มองค์ได้กระทั่งบัดนี้ คำถามว่าการทำบุญแบบนี้ทำให้เวลาบุญส่งผลจะส่งผลอย่างไร <laughs> ลูกมีวิบากกรรมใดจึงต้องลำบากตั้งแต่เด็กๆมีฐานะไม่ดีแต่เรียนได้ดี และต้องโดนเจ้าเขาทรงพ่นน้ำมนต์ปนน้ำลายใส่ตัวและหน้าของลูก การมาเกิดของลูกเกี่ยวข้องกับที่พ่อไปขอลูกจากศาลเจ้าหรือไม่ เพราะเหตุใดลูกจะมีความรู้สึกอยากบวชมาตั้งแต่เด็กๆหลังจากอบรมธรรมทายาทรุ่น20แล้วลูกอธิษฐานจิตให้ได้บวชสร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อตลอดชีวิต จนถึงปัจจุบันรวมเวลาได้14 ปีแล้ว แต่บวชได้แค่ สั้นๆ4 ครั้ง ยังไม่สามารถบวชตลอดได้เป็นเพราะ มีหน้าที่หรือเพราะกรรมใด ลูกและครอบครัวของลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรครับ ทำไมแม้ลูกมีสติปัญญาในการเรียนทางโลก แต่ก็แวดล้อมด้วยบุคคลที่ไม่เข้าใจการสร้างบารมี ในศูนย์ที่ลูกสร้างบารมีอยู่นะมีสาธุชนท่านหนึ่ง ได้สร้างองค์พระภายนอกมาแล้ว25องค์
สาธุ
คอยปิดบัญชีมาสร้างองค์พระประจำตัวประดิษฐานที่แกนกลางมหาธรรมกายเจดีย์ด้วย
สาธุ
ปัจจุบันอุทิศตนเข้ามาเป็นแม่ครัวในศูนย์ เธอผูกพันกับหมู่คณะที่ศูนย์มาก และยังตั้งใจรับบุญที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เพราะบุพกรรมใดเธอจึงได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะในรูปแบบนี้ หากเธอไปประกอบอาชีพภายนอกแล้วมาทำบุญจะได้อานิสงส์แตกต่างกับ การสร้างบารมีในหมู่คณะอย่างไร หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา คุณพ่อร้องไห้ตอนก่อนเสียชีวิต เมื่อท่านนึกถึงบุญสร้างองค์พระก็หยุดร้องไห้ เพราะตอนแรกเนี่ยท่านเห็นภาพชีวิตที่ไม่ดีของท่าน ท่านกลัวตาย จึงร้องไห้ ต่อมาหยุดร้องไห้เพราะนึกถึงบุญสร้างองค์พระได้ใจท่านก็ผ่องใสจากเดิมที่เศร้าหมอง ตายแล้วก็ไปเป็นอากาศเทวา ถ้าไม่สร้างองค์พระให้ท่านอนุโมทนาท่านมีสิทธิ์ไปมหานรกขุมห้า เพราะดื่มสุราสูบฝิ่นและบุหรี่ บุญสร้างพระบุญบวชพระ ท่านมาเข้าฝันสมาชิกของครอบครัวจริงจ้า เพื่อมาลาก่อนที่จะไปเป็นอากาศเทวา แม้ลูกจะสร้างองค์พระให้ท่านไม่ครบองค์ แต่ใจท่านอนุโมทนาและผ่องใสก็ไปดี หากลูกสร้างองค์พระให้ท่านเต็มองค์ ก็ จะทำให้ท่านไปสูงกว่านี้จ้า การนึกอนุโมทนาน่ะเป็นมโนกรรม แต่ถ้านึกด้วย พูดอนุโมทนาด้วย จะเป็นกุศลทั้งมโนกรรมและวจีกรรมจะทำให้ท่านมีบุญอาจจะทำให้มีบุญมากกว่า คุณแม่ถูกคุณพ่อและคุณแม่ของท่านยกให้เป็นลูกคนอื่นเพราะ กรรมในอดีตคุณแม่เคยมีลูกมาก แล้วก็ได้ยกลูกให้เป็นลูกของคนอื่นเพราะครอบครัวยากจน ส่วนบางคนบังคับให้แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยเพื่อลดภาระ ดังนั้นชาตินี้จึงทำให้ท่านถูกให้แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อย คุณแม่มีทานบารมีน้อยมีชีวิตลำบากมาหลายชาติ รวมทั้งชาตินี้ที่มีชีวิตลำบากในช่วงต้นและท่ามกลาง แต่ที่มาดีขึ้นในบั้นปลายชีวิตเพราะมีบุญที่สงเคราะห์ญาติอยู่บ้างมาส่งผลให้ดีขึ้นกว่า ตอนช่วงต้นช่วงกลางของชีวิตจ้า ที่โดนเผาไล่ที่หลายครั้งเพราะทานบารมีหย่อนและกรรมในอดีตแม่เคยเป็นเศรษฐี ได้เผาไล่ที่หลายครั้ง ทำให้คนลำบากร้องไห้จำนวนมาก จากการไม่มีที่อยู่อาศัยในชาตินั้น ดังนั้นชาตินี้จึงมาเจอบ้างและทำให้ต่อมน้ำตาผิดปกติมีน้ำตาไหล ส่วนที่เป็นต้อเนื้อที่ตาเพราะในชาตินั้น มักจะมองผู้อื่นที่มีฐานะด้อยกว่าด้วยอาการดูถูกดูแคลนด้วย ต้องสร้างบุญทุกบุญ และบุญจุดประทีปเป็นพุทธบูชา และอุทิศให้กับผู้ที่ เราเคยไปเบียดเบียนเขาไว้ให้ทำบ่อยๆ หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายจ้า พี่สาวคนโตลูกเป็นมะเร็งทรวงอก เพราะกรรมกาเมเจ้าชู้และกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารในอดีตตามมาส่งผล แต่ที่หายได้เพราะบุญที่สร้างพระธรรมกายจำตัวมาตัดรอนวิบากกรรมนี้ ใครมีกรรมในอดีตชอบแช่งสามีตัวเองเช่นแช่งให้ตายเร็ว เพราะความโกรธที่สามีไปมีเมียน้อยไว้เยอะ กรรมนี้จึงมักจะดึงดูดให้ได้สามีที่มีอายุสั้นมาอยู่ด้วย ที่เรียกว่าดวงกินผัว ลูกสร้างองค์พระธรรมกายบนโดมแบบสั่งสม แต่ยังสร้างไม่เสร็จจนบัดนี้ เพราะนำปัจจัยไปสร้างบุญอื่นที่มาแรงก่อน มาบุญส่งผลมักจะทำให้ได้สมบัติที่ตัวคาดหวังไว้ไม่เต็มที่ แต่จะได้สมบัติมาจากทางอื่นที่ตัวไม่คาดหวังมาทดแทน ลูกมีชีวิตในวัยต้นลำบากแต่เรียนได้ดี เพราะการมีทิฏฐิมานะและตระหนี่ไม่ได้ทำทานในอดีตมาส่งผล แต่โชคดีมีปัญญาบารมี เคยใฝ่หาความรู้ครบบัณฑิตนักปราชญ์มีบุญส่งเสริม เรื่องการศึกษาจึงทำให้ชาตินี้เรียนดีและได้รับการส่งเสริมสนับสนุนทางการศึกษา มาถึงระดับปริญญาเอก ในอดีตลูกมีกรรมนับถือพวกทรงเจ้าจึงทำให้มาอยู่ในวงจรเจ้าทรงวิสิงห์ <laughs> ดังที่ลูกใจน้ำมนต์ปนน้ำลายพ่นนี่แหละ <laughs> การมาเกิดของลูกไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่พ่อ ไปขอลูกจากศาลเจ้า เพราะก่อนมาเกิดลูกมาจากที่ดี ในชาติที่ผ่านมาเมื่อพุทธันดรที่แล้วลูกเป็นกุลบุตร ได้มีศรัทธาออกบวชมีความรู้ดีและก็มีความสามารถมาก ฐานะดีความรู้ดีด้วย ดังนั้นบางครั้งจึงมีมานะทิฏฐิว่าได้ออกบวชจากตระกูลสูง เป็นคนว่ายากไม่ชอบให้ใครมาเตือนมาสอนมาบอก ทำให้ดึงดูดให้กรรมอื่นๆมาสมทบผลักให้ไปเกิดในชุมชนแออัด ให้ตั้งใจเรียนให้จบด็อกเตอร์ก่อนนะลูกนะแล้วค่อยมาบวช จะได้เป็นกำลังเผยแผ่ธรรมะ แต่ว่า บวชแล้วอย่าไปพลาดมีทิฏฐิมานะ แบบชาติที่ผ่านมา เพราะความเป็นด็อกเตอร์ของตัวเองนะลูกนะ ลูกและครอบครัวสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหลายแบบคือ บางคนไม่เคยสร้างบุญร่วมกัน บางคนสร้างร่วมกันมาน้อย จะมีสายบุญเบาบางและก็ขาดกัลยาณมิตรด้วย ส่วนตัวลูกเองก็เคยบวชตลอดชีวิตในพุทธันดรที่ผ่านมา ปฏิบัติธรรมได้ในระดับเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้ แต่ไม่ได้กลับไปโปรดที่บ้านจึงทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยในปัจจุบันไม่เข้าใจในบุญ แม่ครัวที่ศูนย์ในอดีตเป็นกองเสบียงหมู่คณะ ได้มาเจอหมู่คณะตอนอายุมากแล้วก็อยากช่วยงานหมู่คณะให้เต็มที่ แต่สุขภาพไม่แข็งแรงจึงช่วยไม่ได้มาก ดังนั้นมักจะคิดเสมอว่า สาธุชาติต่อไปขอให้ได้ มาช่วยงานพระศาสนาให้เต็มที่ยิ่งกว่านี้ ชาตินี้ลูกก็ได้มาเจอหมู่คณะแล้วและก็ได้สมปรารถนาตามความตั้งใจในอดีตชาติ ขอให้สร้างบุญกันต่อไปให้เต็มกำลังจะทำให้การสร้างบารมีในชาติต่อไป จะดีกว่านี้ไม่ต้องลำบากเหมือนชาตินี้ แล้วก็อธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จ้า
สาธุ